โอ้ นักศึกษานักเรียนที่แบบจะย้ายเข้าหอใหม่นะเผื่อเป็นไอเดียในการแบบเก็บของเข้าหอนะคะเผื่อใครนึกอะไรไม่ออกก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะก็คือจะมาแนะนำสิ่งของเกี่ยวกับ การย้ายเข้าหอนะคะว่าต้องใช้อะไรบ้างอะไรยังไงนะคะก็คือว่าแบบ plan list ไว้หมดเลยนะว่าจะต้องเอาอะไรมาบ้างแต่คือวันจริงที่มาก็คือแบบลืมของเยอะมากก็เลยอยากจะมาทำคลิปแนะนำนะคะว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับ การเกี่ยวกับการย้ายของเข้าหอนะคะก็จะเป็นสิ่งของที่จำเป็นนะคะสำหรับเด็กหออย่างเรานะคะก็คือเอาอย่างนี้ละกันเราแยกออกเป็นหมวดนะคะว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างเกี่ยวกับที่นอนหรือว่าห้องน้ำอะไรต่างๆนะคะก็คือจะแพนจะแยกเป็นหมวดให้นะคะทุกคนเอ่อ อันดับแรกเลยนะคะก็คือเราต้องดูก่อนว่าหอที่เราจองอ่ะดูว่าเขามีอะไรให้เราบ้างนะคะก็คืออย่างเช่นหอแพนนะคะก็จะมีแบบเป็นเตียงแล้วก็มีตู้เย็นมีมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะมีราวตากผ้าให้อะไรอย่างนี้เอ่อเรามาเริ่มจากเอาเป็นโซนห้องน้ำก่อนละกันนะทุกคนหันปากคือเดจริต ของโซนห้องน้ำนะคะไม่ใช่ละ สำหรับอุปกรณ์สิ่งของที่ใช้ในห้องน้ำนะคะก็จะมีพวกสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันแชมพูครีมนวดผมนะคะแล้วก็เป็นแบบโฟมล้างหน้าที่เราใช้แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีพวกน้ำยาล้างห้องน้ำแปรงขัดห้องน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะอ้อแล้วก็มีกระมังเพราะว่า แบบเสื้อผ้าบางตัวแพนก็ไม่ซักเครื่องนะคะก็เลยต้องซักเองค่ะแล้วก็จะเป็นโซนโซนครัวนะคะทำอาหารก็จะมีแบบถ้วยจานช้อนแล้วก็ส้อมตะเกียบก็จะมี เตาไฟฟ้านะคะแล้วก็จะมีพวกเตาปิ้งย่างหม้อนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะอืมแล้วก็มีเออแก้วน้ำ ว่า อยู่ห้องทำคลิปอยู่ อยู่คนเดียวอัดคลิปอยู่
A few moments later.
และอาหารที่เตรียมมาแบบติดตู้เย็นเลยก็คือไข่ ไข่ไก่นะคะทุกคนก็จะมีนมมีโจ๊กมีมาม่าติดตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็จะมีน้ำเปล่าแต่ว่าในในแต่ละหอก็จะมีแบบพวกตู้กดน้ำอะค่ะเป็นตู้หยอดเหรียญนะคะเราก็แบบประหยัดตังค์ได้นะคะแล้วก็ โซนโซนโซนเครื่องแต่งกายนะคะก็จะมีแบบชุดนอนชุดไพรเวทแบบใส่ไปเที่ยวใส่เล่นธรรมดานะคะก็จะมีรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบแล้วก็ชุดนักศึกษาคัชชูเข็มขัดแล้วก็พวกเครื่องแต่งกายของแบบชุดมหาลัยนะคะก็คืออย่าลืมนะทุกคนอย่าลืม หลักๆก็จะมีแค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีแบบพวกผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็จะมีที่หนีบเสื้อ ก็จะมีเตารีด ตะกร้า แล้วก็จะมีถุงดำ แล้วก็มีถังขยะนะคะ เป็นแบบถังขยะ เล็กๆ แล้วก็เป็นโซน โซนที่นอนของเราก็คือมีแค่เตียงนอนแล้วก็ที่นอนนะคะ หมอน ผ้าห่ม หมอนข้าง ผ้าปูที่นอน เราต้องเตรียมมาเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ยา สามัญทั่วไปนะ สำหรับตัวแพนก็คือแบบเป็นคนป่วยง่ายมาก กอไก่ล้านตัว แล้วก็ก็จะมีแบบพวกยาแก้ปวดหัว เป็นไข้ ใช้ด้วยกันนะคะ เป็นหวัดอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมียาแก้ปวดท้อง แล้วก็ยาภูมิแพ้ ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าแพนเองก็ลืม ต้องกลับบ้านไปเอา ทำไมไปหาซื้อแถวนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราเคยไปหาซื้อแล้ว เราเคยใช้แบบจากที่อื่นแล้วมัน มันไม่โอเคอ่ะ มันไม่หาย เราก็ต้องแบบใช้ยาที่โรงพยาบาลดีกว่า เพราะว่ายาที่โรงพยาบาลมันมันคนละยี่ห้ออ่ะ แบบมันตอบโจทย์กับโรคของเราดีกว่า ก็คือเราเป็นภูมิแพ้นะทุกคน อืม สิ่งของแบบ ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีแบบไฟฉาย มีร่ม มี มีอะไรอ่ะ ปลั๊กสามตา นาฬิกา ที่ทิชชู่ แต่ว่าพัดลมที่ห้องแพนมีแล้วไม่ได้เอามานะคะ อืม ทุกคนอย่าลืมไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดนะคะ ก็คือเรากลับบ้านสองครั้ง เราก็ลืมสองครั้งเลย ไม้กวาด ไม้ถูพื้น แล้วก็ที่ตักผง แล้วก็สิ่งที่เราลืมก็คือ ชั้นวางรองเท้า แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่จำเป็นนะคะสำหรับชั้นวางรองเท้า แต่ว่าของแพนจำเป็นค่ะ เพราะว่าแบบมันมันต้องใช้แบบจะว่าเยอะก็ไม่ใช่ เรามีเยอะเองไหม มันก็จะมีแบบคัชชู แบบมีส้นไม่มีส้น แล้วก็รองเท้าผ้าใบของมหาลัย แล้วก็แบบเป็นรองเท้าผ้าใบส่วนตัวของแพน แล้วก็แบบรองเท้าแตะอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ และที่สำคัญอย่าลืมแมสนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะย้ายหอ หรือว่าแบบนักศึกษานักเรียนที่แบบจะย้ายเข้าหอใหม่นะคะ ก็คือเผื่อเป็นไอเดียในการแบบเก็บของเข้าหอนะคะ เผื่อใครนึกอะไรไม่ออกก็ดูคลิปนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ กดติดตามด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ